สวัสดีครับกับ Minecraft PE เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดสอง นะครับ โอ้ผม พี่แอมนะครับ ผมจะสอนสร้าง กล่อง เตือนภัยนะครับ แบบทันสมัยนะครับ ผมจะพาทำนะครับ หลายเพื่อนสงสัยไหมว่า น้องจะสงสัย ว่าพี่ครับจะทำอะไร ที่ไหนเลยครับ ผมแนะนำเลย เอาไว้ที่ห้องเก็บของ หรือ ผนังบ้านนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยนะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวบอก เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้นะ ก็ เก้าอี้อ่ะวางไว้ วางนี้นะครับวางให้มันเนียบเนียนครับนี่ครับ วางอย่างนี้ วางนี้วางนี้ วางนี้ รูปออกนะครับ แล้ววาง นี้ วางนี้ ตรงนี้ก็วางนี้นะครับ นี่ครับทำอย่างนี้ แล้วก็ redstone torch มานะครับ redstone torch ตอนนี้ repeater redstone torch นี่ครับวางนี้แล้วก็ไฟมันก็จะดับ ถ้าเรา
เพิ่นว่าไปเก็บเห็ดว่าซั่น
เอาของ
ไปเบิ่งเห็ด
ไว้อย่างละอัน
ก็ฝนบ่ตกตัวมัน
นี้ เออเอาของนี้ดีกว่า นี่ครับทำอย่างนี้ วางเข้าไป อย่างละอันนะ ไฟก็จะติดนะครับสมมติว่า ตรงนี้เป็น
ไอ้ดอก
บ้าน
กดไลค์กดแชร์ให้ประจำ
ชั้นสองครับชั้นชั้น ชั้นสอง วิธีทำให้เรียบเนียนนะครับทำให้เรียบเนียนนะ ก็วางไว้อย่างนี้นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว วางเรียบเนียนนะครับ นี่ไงครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่นะครับ เรา เวลาเรากำลังคราฟกล่อง สมมติว่าเรากำลัง เรากำลัง กำลังรอ สมมติว่าอยาก จะทำให้ ดูนะครับ สมมติว่า ได้นะครับได้ลงมา ฟุบฟุบฟุบ ฟุบฟุบไปอย่างนี้นะครับ ได้ ได้ครับ เอานะครับ นี่ครับทำอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้เอาขึ้นไปขึ้นไป นี่ครับบันไดลงนะครับ สมมติบันไดลง อันนี้ก็เป็นที่เผา ที่เผาของเรานะครับ เผาของเรา นี่ครับทำอย่างนี้อ๋อไม่ใช่ ทำอย่างนี้นะครับ นี่ครับ สมมติเรากำลังทำอาหาร สมมติเรากำลัง ปิ้ง เนื้อไก่นะครับ สมมติว่าเรากำลังปิ้งเนื้อไก่ นี่รอให้มันสุกนะครับ นี่ครับ เรากำลังทำ อยู่ดีๆ มีโจรมาขโมยนะครับ กลับออกไปให้หมด เราทำครัวอยู่นะครับ เราเห็นไฟไม่ดีแล้ว เราก็ ไปฆ่านะครับ ขโมยของละไอ้สัสฮะ ขโมยสองละไอ้สัสฮะ ขโมยสองละ ขโมยของละไอ้สัสฆ่ามันทิ้งเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ไงครับ ขโมยนะครับ ขโมยนะครับเนี่ย หมาเป็นตัวขโมยทั้งนั้นเลยนะครับ ต้องฆ่ามันนะครับ ฆ่ามัน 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 เอ้ย เราฆ่าโจรได้แล้วเว้ย ผม ผมก็จบ